สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มากินอัน มากินอัน พล่าหมู พล่าหมูนะคะเด้อนี่พล่าหมูค่ะ กิน พล่าหมูลองเบิ่งค่ะยายใสคือวินคือนั่นแต่อยากให้มันสวงเนาะ อ๋อลองเบิ่งค่ะมันสิสวงบ่ มาลองมาลองจะสวงวะสวงวะบ่ กินแต่แนวนั่นไหลกินเนาะเผ็ดๆลองมึงจากบาทดู อืม แนวเผ็ดๆจากบาทดูมันก็อืมนั่นแท้ อืม อืม พล่าหมูนะคะเนาะ แล้วบักแตงค่ะ เล่นค่ะไม่อยากกินข้าว ช่วงนี้เป็นวินเวียนค่ะ อันวินเวียนลองกินอันนี้เบิ่งกินแต่น้ำจืดๆไหลมันคือประสวงแท้ อืม มันบักพริกบักพริก อืม แม่เผ็ดลอง บ๊ายบายค่ะกับ ไปสามไปสามกลัวๆค่ะ มันพอกินได้ก็กินเนาะเนาะ ถ้ากินบ่ได้แล้วใครก็บ่กิน ค่ะแตงน้อยนึงค่ะ ลาผ้าหมู ข้าวหมูเขาใส่บักแตงนั่นค่ะ อ่าบ่ปานใดบ่แซ่บปานใดค่ะเจ้านี่ ร้านซื้อมาฝากมาว่าบ่มีอันความ บ่มีความสามารถกินได้เพราะวินอยู่มื้อนี้ไข้แน่ก็เลยกินได้ค่ะเนาะ กินสิเพราะเทื่อมันซวงเหมือนเนาะค่ะ ถ้าเรากินแต่อาหารจืดๆเลยท่าเขาบ่ซวง มันเป็นทรงโลงเซ็งเลง <laughs> ให้อยู่ในนั้นเหรอลูกอืมออกมา แมว เดี๋ยวออกมา กินได้พอได้อยู่ค่ะอันใดกินบ่ได้ก็บ่ได้เนาะเนาะ พอได้อยู่ค่ะ แดดดีอยู่ค่ะมื้อนี้ก็ได้ แดดดีลมหนาวหนาวเป็นช่วงเช้าช่วงนี้บ่หนาวค่ะ โอ้เผ็ด กินไปกินมาเผ็ดอยู่ค่ะ อืม หมดหมดพอดีค่ะ <laughs> อืม อืมหมดแล้วค่ะหมดแล้วเพื่อนๆ อืมจบแล้วเรียบร้อยแล้วแจ๊ดแปนเอิดเตือดค่ะ ครับครับครับ ครับครับครับ เห็นยายกินก็อยากกินแมวก็ได้อยากกินเมิด ให้กินแล้วเขาก็บอกพ่อดิเขาอยากกินอยู่เพราะนั้นแมวก็ได้เนาะ ค่ะขอบพระคุณหลายๆนะคะเด้อแซ่บค่ะอิ่มแล้วค่ะ <laughs> มื้อหน้ามื้อรุ่นมีหยังสิมาอันอันผ้าให้เบิ่งใหม่นะคะเด้อขอบคุณค่ะจากยายใสยาชาแนลค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณที่ กำลังใจนะคะ